สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้อมซ่าสิมาแนะนำพี่น้องเรื่องของการขยายพันธุ์เอ่อ ต้นไม้ชนิดนี้ ที่ป้อมซ่าเฮ็ดเอ่อที่ป้อมซ่าเฮ็ดคลิปไปที่เอาต้นหางกระรอกเนาะ ต้นหางกระรอกแบบนี้ออกเนาะป้อมซ่าสิ เอ่อป้อมซ่ามีต้นไม้พันธุ์แบบนี้ อยู่แต่ว่าป้อมซ่าจำชื่อบ่ได้ต้องขอโทษขออภัยมันมีหลายชื่อพี่น้อง ให้จำนี่บ่บ่หวาดบ่ไหวเลยจ้ะพี่น้องแต่นี่แหละถ้าพี่น้องเห็นก็คือลักษณะของเขาเป็นเป็นใบแบบนี้แล้วก็ดอกแบบนี้มันก็สิมีหลายชนิดอันนี้ก็สิเป็นอีกสีหนึ่งเนาะเนี่ย นี่ล่ะป้อมซ่าที่ป้อมซ่าเฮ็ดคลิปว่าต้นหางกระรอกออกป้อมซ่ามีต้นแบบนี้นี่หลาย หลายต้นนี่ล่ะที่ว่าป้อมซ่าแยกออกป้อมซ่าสิมาแนะนำพี่น้องว่าแยกแบบใดเนาะแยกกอซื้อมาก่อหนึ่งนี่ป้อมซ่าซื้อมานี่ กอมันแบบว่า เล็กๆอยู่ นี่อันนี้กอเล็กๆป้อมซ่าซื้อมาสองต้นเนาะสีสีออกเอ่อนี่ล่ะ ม่วงเข้มเนี่ย ถ้าเปิดเข้าไปเบิ่งพี่น้องจะสังเกตเห็น เขาสิมีอันกอแตกออกมาอยู่นี่ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยจ้าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราเปิดเข้าไปข้างในเดี๋ยวพี่น้อง ก็สิเห็นแบบว่าเอ่อนี่มันก็สิมีกอที่แตกออกมานี่ แบบนี้เนี่ยล่ะป้อมซ่าขยายแบบนี้แล้วป้อมซ่าก็ตัดเอา ตัดเอาเอ่อ ตัดเอากอตรงนี้ไปแล้วก็ไปไปไปปลูก แต่ว่าเขาก็สิได้เพียงกอเล็กๆแต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโต สมมุติต้นนี้ก็สิมี หลายกออยู่จ้ะพี่น้องเขาแตกเขาแตกยอดออกมาใหม่ถ้าสังเกตเห็นนี่ เขาก็เขาก็แบ่งจากตรงนี้ไปแล้วก็ไปใส่ไปปลูกหม้องอื่น แล้วก็เอ่อ หน้า winter เขาก็ตายไปหน้า summer เขาก็แตกกอขึ้นมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่เขาก็สิเอาไปขยายแล้วเขาก็สิได้กอของเขาที่เพิ่มขึ้น อันนี้บ่แน่ใจว่า ตายหรือยังแต่ว่ารากบ่เห็นมีอัน อันนี้น่าสิตาย แต่ว่ารากยังขาวๆอยู่ รากอาจสิ บ่แน่ใจเนี่ยป้อมซ่าก็สิขยายแล้วก็สิตัดออกไปอาจสิผสมกับอัน กอนั่นแน่เพราะว่าเขากอนั่นเขาก็แตกกอใหญ่แล้วแล้วก็สิไปปลูกใส่กระถางเลยไปนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ล่ะวิธีป้อมซ่าก็คือนี่แหละตัดออกสมมุติ เอ่อ สมมุติกอนี้ป้อมซ่าก็สิตัดออกหม้องนี้ไป แล้วก็ไปปลูก แล้วป้อมซ่าขออนุญาตตัดก่อนเดี๋ยวจั่งไปปลูกกันจ้ะ ป้อมซ่าก็เด็ดออกมาเรียบร้อยจ้ะพี่น้องนี่ ก็เป็นแบบนี้ได้มาแบบนี้ นี่ ได้หากมาตัวนี้ที่เป็นสีออกบ่แม่นม่วงเข้มจนเกินไป ป้อมซ่าได้ แล้วก็ตัวนี้สีม่วงเข้ม แล้วก็ได้หากออกมาแบบนี้นี่แหละที่ป้อมซ่าขยาย เพราะว่าเป็นไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นมาถ้าเป็นนอร์เวย์เขาสิเอิ้น staude แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาสิว่า perennial เป็นพวกไม้ล้มลุกตายใน winter แล้วก็ summer เขาสิขึ้นมาใหม่นะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยเขาก็ขยายออกนี่ สังเกตได้ว่าอัน อันตรงเนี้ยเขาสิแตกออกมาใหม่เรื่อยๆ เขาสิแตกกอแตกหยังรากเขาก็สิออก ออกมาใหม่เรื่อยๆนี่ล่ะเราบ่จำเป็นจะต้องไปถ้าเรารู้วิรู้วิธีการแยกเราบ่จำเป็นจะต้องไปซื้อทุกอย่าง เราซื้อเฉพาะเอ่อไม้พันธุ์ที่แบบว่า อยู่บ้านเราบ่มีเนาะพี่น้องแล้วก็ ซื้อมาเพื่อให้มันได้หลากหลายสายพันธุ์ ซื้อมาจากต้นหนึ่งแล้วก็ปลูกไว้เลี้ยงเลี้ยงเขาจักหน่อยแล้วเราก็ค่อยขยายนี่ล่ะนี่ดินป้อมซ่าก็ป้อมซ่าซื้อมาใส่กระถางกระถางแบบนี่เหมือนทรงเอิญ นี่ สิปลูกเราสิไปเอาไปวางไว้อัน ใต้ร่มไม้ อ่าไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาสิอันเขาสิมักอันร่มรำไรจ้ะพี่น้อง อ่าสิบ่มักแดดแบบเต็มตัว กะแดดก็อยู่ได้อยู่แต่ว่าสิงามได้ในร่มรำไร นี่เพราะว่าเขาบ่แม่นไม้ไม้ดอกแต่ว่าเขาต้องโดนแดดเพราะว่าใบเขามีสี เขาสิใช้แดดในการอัน เอ่อเฮ็ดให้สีเขาสวยอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงกับแดดจัดจนเกินไป อยู่ใต้อยู่ใต้ต้นไม้ปลูกใต้ต้นไม้ได้นี่แหละ ป้อมซ่ากันนี่แหละ ปลูกเลยป้อมซ่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเดี๋ยวป้อมซ่าสิถือไว้แล้วก็ แกสาธิตให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นแบบใดเนาะ ป้อมซ่าก็ลิด ลิดลิดเอ่อลิดใบที่มันนั่นตายไปแล้วออก ให้มันเหลืออันนี้เห็นบ่ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ ไอ้เราบ่เห็นนี่นี่ ตัวนี้เขาสิแตกออกมาใหม่นี่จ้ะพี่น้องเนี่ย ตัวนี้สิแตกออกมาใหม่ เฮาแต่ว่าเฮาหลังจากที่เฮาอั่นปลูกเสร็จปุ๊บเฮาก็ รดน้ำทันทีให้เขาได้ความชุ่มชื้น ป้อมซ่าก็เสียบลงไปแบบนี้ กด กดเขาให้แน่น การปลูกต้นไม้กดให้รากแน่นเพื่อหยังว่าติพี่น้องเพื่อเพื่อถ้าเขาเขาเสียบลงไปแล้วเขากดบ่แน่น เพื่อลมพัดเขาแบบเนี้ยแล้วเขาก็สิโอนเอ็นโอนเองแทนที่รากเขาสิเริ่มติดก็กลายเป็นแบบ อ่า รากเขามันสิบ่ติดเพราะมันโดนลมพัด มันก็เฮ็ดให้แบบว่าเฮาเฮาเฮาชำหรือว่าปลูกบ่รากบ่ติด แล้วก็นี่ นี่ ป้อมซ่าสังเกตเบิ่งว่าใบอันนี้สิเป็นสีนี้ แล้วเบื้องด้านหลังสีของเขาสีงามบ่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ด้านหลังใบ นี่หน้าใบนี่เขาจะเป็นแบบนี้แต่อันนี้แต่อันนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเป็นสีเดียวกันเลย สังเกตเบิ่ง หลังใบเขาใส่สีที่สวยงามป้อมซ่าว่านี่ สีโดยธรรมชาติหน้าใบกับหลังใบเหมือนกันแต่ว่าหน้าใบสิมีสีเอ่อดำแน่จักหน่อยหลังใบก็สิเป็นแบบนี้ นี่ล่ะก็ปลูกเลย ป้อมซ่าก็แล้วก็เสียบลง กดเขาให้แน่น เลี้ยงไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังตามธรรมชาติ แล้วก็ป้อมซ่าได้ต้นนี้มาน้อยหนึ่ง ก็สิเสียบลงคือกัน ปีหน้าก็ใหญ่แน่นอนจ้ะพี่น้องบ่ต้องห่วง เสียบลงแล้วก็ กดเขาให้แน่นๆจักหน่อย เราก็สิได้แบบ ต้นไม้ที่หลายเพิ่มขึ้นโดยที่เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อ เนี่ยจ้ะพี่ป้อมซ่าที่หลายๆเนี่ยบ่แม่นว่าซื้อทุกอย่าง ก็เฮ็ดแบบนี้แล้วก็เอามาจากหมู่แหน่แล้วก็เราก็มาตอนที่เรามาเริ่มเพาะพันธุ์นี่เราก็ เอ่อเราก็ใส่ใจเขาแหน่จักหน่อยเพื่อให้เขาได้ติด ติดรากติดหยังพอก็ติดติดแล้วเราก็ค่อยปล่อยเขาแรกๆเราก็นี่ล่ะเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิรดน้ำแล้วก็เอาไปตั้งไว้เนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ล่ะป้อมซ่าก็มีนี่ล่ะวิธีการแยกต้นไม้ของป้อมซ่าเฮ็ดแบบใดในสวนคือ มีหลากหลาย วิธีการเฮ็ดก็เป็นแบบนี้ ของป้อมซ่าเฮ็ดนี่ล่ะถ้าผู้ใดมีแบบคือป้อมซ่านี่อยากแยก อยากแยกต้นนั้นนี่ออกไปไว้หลายๆหม้องนี่ก็แยกได้ถ้าถ้าถ้าก่อเขาเริ่มใหญ่แล้วเขาเริ่มมีอัน มีอันกิ่งออกหลายๆนี่แยกเลยจ้ะพี่น้องแล้วเราก็สิได้ต้นไม้ที่หลากหลายขึ้น นี่ล่ะ โดยที่บ่จำเป็นต้องไปซื้อเนี่ยจ้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้ป้อมซ่าก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่านำเด้อจ้าและป้อมซ่าสิมาแนะแนะนำ เทคนิคดีๆให้พี่น้องได้รับชมอีกคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า